สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับทรายอีกแล้วนะคะ สวัสดีทั้งคนที่ติดตามใหม่และก็คนที่กำลังติดตามนะคะ อย่าลืมกด Subscribe กดติดตามให้กับช่องของทรายด้วยนะคะ วันนี้ทรายจะมานำเสนอขุนแผนนะคะ ขุนแผนแสนล้าน นี่นะคะ ขุนแผนแสนล้านนะคะ ของหลวงพ่อพัฒน์นะคะ อันนี้เป็นกล่องเดิมซีลเดิมเลยนะคะ อันนี้เป็นเนื้อผงเป็นพระผงนะคะ สวยงาม สวยงามมากนะคะ ขุนแผนแสนล้านนะคะ อ่า ก็มวลสารเบื้องต้นนะคะ ก็จะมีผงพายกุมารของหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่นะคะ จีวรหนังสือผงอังคารของหลวงปู่สุภานะคะ แล้วก็ชานหมากของหลวงปู่สุภา เม็ดสร้อยเสกของหลวงพ่อคูณ กิ่งมหาโพธิ์ผงธาตุของอาจารย์สายัน อัครวันโนนะคะ แล้วก็ทรายเสกหลวงปู่หงส์พรหมปัญโย พระเครื่องของหลวงปู่บุญเพ็ง ผงจินดามณีหลวงพ่อทองสุข มวลสารพระธาตุพนม ผงอังคารหลวงปู่สัง ชานหมากหลวงปู่ศิลา แล้วก็ชานหมากหลวงปู่จันทร์ แร่บางไผ่วัดนครอินทร์ ดินที่ตั้งปูชนียสถานพระเครื่องอีกมากมายทั่วประเทศนะคะ ก็คือมวลสารแบบว่าเยอะมากๆ คุ้มมากๆนะคะ สำหรับ ขุนแผนแสนล้านในรุ่นนี้นะคะ ซึ่งหลวงพ่อพัดท่านเป็นคน นั่งอธิษฐานจิตปลุกเสกนะคะ สำหรับรุ่นนี้ นี่สวยงาม มีแต่เนื้อสวยๆทั้งนั้นเลยนะคะ มีแต่เนื้อสวยๆสำหรับรุ่นนี้ นี่คือในในหนึ่งกล่องเนี่ย ก็จะได้ลุ้นตะกรุดด้วยนะคะ นี่เดี๋ยวจะให้ดูข้างหลัง เนาะนี่ ข้างหลังก็จะเป็นแบบนี้ มีถุงเงินถุงทองนะคะ แล้วก็จะมีโค้ด นี่ แล้วก็จะมีชื่อปั๊มชื่อของหลวงพ่อพัดนะคะ แล้วก็จะมียันประจำตัวของหลวงพ่อนะคะ คือเยอะมาก ซึ่ง บูชาค่ะ แค่องค์เดียวก็ได้พุทธคุณครบเกือบทุกอย่างนะคะ เสกให้รักก็รัก เสกให้หลงก็หลงนะคะ เสกให้รวย เสกให้เป็นเศรษฐี พลิกชีวิตเปลี่ยนชะตาบูชาแล้วรวยแขวนองค์เดียวนะคะ มีแต่รักและหลง อืม นี่ คือแบบสวยมากค่ะ สวยมากสวยทุกองค์ เดี๋ยวจะ ลองแกะอันใหม่ให้ดูเนาะ นี่ อันนี้เป็นซีลเดิมๆเลยนะคะ ซึ่งทรายก็แกะไปแล้ว สองลุ้นเนาะ อันนี้แกะใหม่อ๋อ อันนี้ได้เป็นแบบ เป็นเนื้ออะไรเนี่ย คือแบบมีมีกลิ่นหอมมันอ่อนด้วยนะคะท่านผู้ชม อืม มีกลิ่นหอมอ่อนด้วย นี่ อ่า คือแบบดีมาก ก็จะเป็นแบบว่าให้ลุ้นกันเลยนะคะ อันนี้เปิดบูชา นะคะ ราคา หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะคะ รวมค่าส่งให้ด้วย เพียงหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทเท่านั้นนะคะ ท่านใดสนใจ เดี๋ยวทรายจะให้เบอร์โทรแล้วก็ Facebook ทรายนะคะ เอาไว้ก็โทรมาสอบถามกันได้ หรือว่าแอดไลน์ก็ได้นะคะ วันนี้ก็ พอแค่นี้ก่อนเนาะ ถ้าวันหลังมีอะไรแบบดีๆ วัตถุมงคลมานำเสนอทรายก็จะมาอัดคลิปลง YouTube นะคะ ใครที่สนใจเช่าวัตถุมงคลจากทรายก็โทรมาได้นะคะ รับประกันว่าเป็นของแท้แน่นอนทุกชิ้นนะคะ ทุกชิ้นเลยนะคะ หลวงปู่ท่านเป็นคนปลุกเสกเองทุกชิ้น แล้วก็หลวงปู่ตอนนี้อายุ เก้าสิบเก้า ปีนะคะ ท่านยังมีชีวิตอยู่ยังสุขภาพแข็งแรง วัตถุมงคลของท่านทุกชิ้นนะคะ ท่านเป็นคนปลุกเสกเองทุกชิ้น ทรายก็ฝากร่วมเผยแผ่บารมีของหลวงปู่ด้วยนะคะ อย่าลืมกดติดตามกด ซับสไครบ์ ให้กับช่องของทรายด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ